มาแล้วจ้า มาแล้ว Home Buyers TV วันนี้จะพาไปส่องบ้านคอนโดที่น่าสนใจกันค่ะ ครั้งนี้ขอโฟกัสมาที่นอกเขตเมืองกรุงกันซะหน่อย ไม่ใกล้ไม่ไกล เป็นจังหวัดที่ติดกับกรุงเทพ อย่างฉะเชิงเทรานี่แหละค่ะ เป็นโซน EEC หรือพื้นที่การพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก โซนนี้เศรษฐกิจการค้าก็ดี มีการเจริญเติบโตสูง โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมค่ะ ใครคิดจะย้ายมาทำงานที่นี่ ดูเอาไว้เลยค่ะ เปิดตัวกันด้วยคอนโดมิเนียม อยู่สบายๆ ดูแลง่ายๆค่ะ จะอยู่อาศัยก็ได้ ลงทุนก็ดี ที่พราวคอนโด เป็นคอนโดมิเนียม low rise สูง 8 ชั้น มีห้องพร้อมอยู่ค่ะ มี 2 อาคาร 447 ยูนิต ที่ตั้งโครงการบนถนนเทพคุณากร เชื่อมต่อกับถนนฉะเชิงเทราบางปะกงได้ง่ายๆค่ะ จะเข้ากรุงเทพก็ใช้มอเตอร์เวย์ได้สะดวก ตอนนี้เหลือขายแค่ห้องสตูดิโอ ขนาด 26.7 ตารางเมตรเท่านั้นนะคะ facility ที่นี่มีครบพร้อมใช้งานได้สบายเลยค่ะ ราคาเริ่มต้น 1,290,000 บาท มาดูทาวน์โฮมบ้านแฝดและโฮมออฟฟิศกันบ้างค่ะ ที่วิกตอเรียการ์เด้นวิวมอเตอร์เวย์ทั้งโครงการมีบ้าน 158 ยูนิต location ดีดีใกล้ทั้งถนน 314 บางปะกงฉะเชิงเทราและใกล้ทางเข้ามอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรีค่ะ อยู่ในแหล่งงานนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรลโก TFD อมตะนคร บ้านดีไซน์สวย มีเอกลักษณ์ในสไตล์ยุโรป ตัวบ้านแฝดหน้ากว้าง 6 เมตร ที่ดินเริ่มต้น 40 ตารางวา มี 2 ขนาดให้เลือกค่ะ คือ 150 ตารางเมตร และ 180 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คันค่ะ ราคาเริ่มต้น 2,990,000 บาท ต่อด้วยบ้านเดี่ยวและบ้านแฝดที่โครงการมารวยโสธร 4 โครงการไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ ขนาดกำลังดี มีบ้านจำนวน 150 ยูนิต บ้านเดี่ยวที่ดินเริ่มต้น 50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 180 ตารางเมตร และบ้านแฝดที่ดินเริ่มต้น 39.9 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 142.5 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ อยู่ในพื้นที่ใจกลางเมือง 8 ริ้วเลยค่ะจากโครงการขับรถไปที่ถนนใหญ่ 314 หรือถนนบางปะกงฉะเชิงเทราช่วงแถวแถวห้างโฮมโปร ไม่เกิน 5 นาทีค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ง่ายมาก ที่นี่ราคาเริ่มต้น 3,400,000 บาทค่ะ ปิดท้ายด้วยบ้านมารวยริเวอร์ไซด์บ้านเดี่ยวและบ้านแฝดระดับพรีเมียมของเมืองแปดริ้วเลยค่ะ ที่นี่มีบ้านทั้งหมด 491 ยูนิต อยู่ริมแม่น้ำบางปะกง บรรยากาศดีๆค่ะ ลม flow ตลอดทั้งปี ได้ความเป็นธรรมชาติ แถมการเดินทางก็สะดวกด้วยนะ ใช้เวลาไม่เกิน 3 นาที เข้าถึงมอเตอร์เวย์และถนนสายหลัก 314 บางปะกงฉะเชิงเทราได้สบายค่ะ จะไปสนามบินสุวรรณภูมิก็ไม่ยาก ที่นี่บ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่สุด แบบบ้านราชาวดี ที่ดินเริ่มต้น 50 ตารางวาขึ้นไป พื้นที่ใช้สอย 201 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้น 3,900,000 บาทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รวมมาไว้ให้แล้ว ใครที่อยากได้ที่อยู่อาศัยในจังหวัดฉะเชิงเทราเดินทางเข้ากรุงเทพได้ไม่ยาก มีให้เลือกหลากหลายแบบ ทั้งคอนโด บ้านเดี่ยว บ้านแฝด และทาวน์โฮม รวมถึงโฮมออฟฟิศค่ะ อยากอยู่แบบไหนไปจองกันได้เลย ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่ ดูได้ตามความเหมาะสมเลยค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คราวหน้าอยากให้ Home Buyers TV รวมโครงการดีๆที่ไหนก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ